สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งเห็ดพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งตับเต่าเนาะพี่น้อง อยู่ในสวนเนี่ยล่ะพี่น้อง เกิดเองพี่ ดอกบักใหญ่ๆเลยพี่น้อง พี่ ปุ่มๆเลย เห็ดเผิ้งตับเต่าพี่น้อง เฒ่าอะพี่น้อง ทีนี้ สวนยางพี่น้อง เป็นดอกใหญ่ๆพอได้มาเบิ่งโดนพี่น้อง ว่าน่ะพี่น้อง จักใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องซ้ำฝ่ามือ ว่าน่ะ ใหญ่บ่พี่น้อง ดอกใหญ่แฮง ไอ้ก็งุ่มมืออยู่พี่น้อง นี่ เออดอกงามๆก็มี ท่านได้เก็บพี่น้องเอาไว้ก่อน เดี๋ยวหาหมูมันเติมอีกก่อน นี่ หมูมันลายพี่น้อง พอได้เติมกัน ดอกใหญ่ๆเลย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เกิดลาย เห็ดเผิ้งตับเต่า มีแต่ดอกใหญ่ๆ เอาไปแกงก็ได้อยู่พี่น้อง แกงเป็นหนึ่ง โอ้ย เป็นหมูเลย ดอกงามๆ พี่น้อง หมูเลย เป็น ดอกใหญ่ๆโอ้ยเบิ่งมือคนกับเห็ดเนี่ยพี่น้อง ดอกใหญ่บ่ใหญ่ ใหญ่คัก ดอกหนึ่ง โอ้ย เห็ดเผิ้งตับเต่า เกิดเอง ดอกหนึ่ง มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง ใช่แล้วครับก้อนพี่น้อง